สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ งวดวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนนะคะ รอบวันพฤหัส สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นสูตรเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งบนล่างนะคะ สูตรที่นำมาใช้ในรอบนี้นะคะ จะเป็นสูตรหลักหมื่นนะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 และบวกด้วย 9 คงที่ สถิติย้อนหลังทั้งหมด 6 งวดนะคะ เริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ 15 เดือนตุลานะคะ มาเริ่มกันที่งวดแรกเลยนะคะ วันที่ 15 เดือนตุลานะคะ สูตรตัวแรกก็คือหลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักหมื่นก็คือ 4 นะคะ 4 3 12 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 2 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 2 นะคะ 2 3 6 บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 เป็นเลข 6 นะคะ และบวกด้วย 9 คงที่ 6 2 12 นะคะ 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 9 เท่ากับ 10 13 นะคะ ได้เลข 3 นะ ใช้ตัวหลัง เลข 3 นะคะ วันที่ 15 คำนวณได้เลข 3 ตัวเลขที่เข้านะคะ วันที่ 19 เดือนตุลาเลข 3 มาเข้าอยู่ที่หลักพันนะคะ มางวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 วันที่ 19 เดือนตุลานะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักหมื่นเป็น 9 9 3 27 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 8 8 3 24 ได้ 4 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 0 นะคะ และบวกด้วย 9 คงที่ 7 บวก 4 เท่ากับ 11 นะคะ ได้ 1 1 บวก 9 เท่ากับ 10 ได้ 0 สำหรับเลข 0 นะคะ วันที่ 21 เดือนตุลาเลข 0 ที่คำนวณมาเข้าอยู่ที่หลัก 10 ต่อมานะคะ วันที่ 21 เดือนตุลานะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักหมื่นเป็น 8 8 3 24 ได้ 4 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 2 3 2 6 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ก็คือเลข 0 เหมือนเดิม และบวกด้วย 9 คงที่ 4 บวก 6 เท่ากับ 10 นะคะ บวก 9 เป็น 19 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 9 สำหรับเลข 9 นะ วันที่ 22 เดือนตุลานะคะ เลข 9 ที่คำนวณได้มาเข้าทั้ง 3 ตำแหน่งเลยนะคะ จะเป็นหลักพันนะคะ หลักร้อย แล้วก็หลัก 10 นะคะ 10 ร้อยพันเข้า 3 ตำแหน่งเลยนะคะ ต่อมาวันที่ 22 เดือนตุลาหลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักหมื่นเป็น 7 7 3 21 ได้ 1 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 9 9 3 27 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 9 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 9 คงที่ 9 บวก 9 เป็น 18 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 7 เท่ากับ 16 วันที่ 26 เดือนตุลา เลข 6 ที่คำนวณได้นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักพันนะคะ ต่อด้วยวันที่ 26 นะคะ งวดต่อมาหลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักหมื่นเป็น 1 1 คูณ 3 ได้ 3 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 3 3 3 9 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 4 และบวกด้วย 9 คงที่ 9 บวก 3 เท่ากับ 12 2 บวก 4 เป็น 6 นะคะ 6 บวก 9 เป็น 15 วันที่ 29 นะคะ ตัวเลข 5 ที่คำนวณได้มาเข้าอยู่ที่หลักพันนะคะ งวดต่อมาก็คือวันที่ 29 นะ วันที่ 29 หลักหมื่นคูณด้วย 3 8 3 24 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 6 6 3 18 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 8 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 9 คงที่ 8 บวก 8 เป็น 16 6 บวก 4 เป็น 10 บวก 9 เป็น 19 ได้ 9 ตัวหลัง สำหรับวันที่ 2 เดือนพฤศจิกา ตัวเลข 9 นะคะ ที่คำนวณได้มาเข้าอยู่ที่หลักพันหนึ่งตำแหน่งนะคะ ต่อมาวันที่ 2 เดือนพฤศจิกานะคะ วันที่ 2 นะ คำนวณงวดปัจจุบันก็คือวันที่ 5 เดือนพฤศจิการอบวันพฤหัสนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 นะ หลักหมื่นเป็น 2 3 2 6 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 5 5 3 15 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 3 นะคะ และบวกด้วย 9 คงที่ 6 บวก 5 เท่ากับ 11 ได้ 1 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 9 เท่ากับ 13 สำหรับตัวเลขนะคะ ในรอบวันพฤหัสนี้นะคะ ตัวเลขตัวเดียวที่เราคำนวณได้นะคะ ก็จะเป็นเลข 3 นะ เลข 3 ตัวเดียวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลัง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่มีตัวเลขนะ ก็สามารถนำตัวเลขของเราไปเป็นแนวทางได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็ใช้สตินะคะ ในการเลือกนำตัวเลขไปใช้นะคะ ตัวเลขของเราเกิดจากการคำนวณนะ เป็นการคิดสูตรเนาะ ก็มีผิดมีถูกนะคะ ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนโชคดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ